สวัสดีครับ วันนี้เล่าเรื่องให้โลกฟังมาอยู่ที่ ศูนย์ปฏิบัติธรรมเวฬุวัน ตำบลบ้านค้อ อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับ วันนี้ก็มาเป็นจิตอาสากันครับ ก็ มากวาดใบไม้ที่ถนนมาขัดห้องน้ำนะฮะ เนี่ยฮะก็ ส่วนตรงนี้เนี่ยเป็น ถนนที่ดิน สไลด์ลงมาปิดถนนนะครับ หลังจากที่ฝนตก ก็เลยเอาทีมงานมาตัก ดินออกกัน ก็เดี๋ยวไปดูนะครับ นี่เป็นอีกทีมหนึ่งที่มาด้วยกันก็ไป ทำการทำความสะอาดห้องน้ำกันนะครับ ขัดห้องน้ำและบริเวณรอบๆห้องน้ำนะครับ เราเตรียมอุปกรณ์มากันพร้อมนะครับ น้องก็กำลัง ทำความสะอาดทั้งผนังทั้ง ห้องน้ำประตูแล้วก็พื้นนะครับ ก็หลังจากที่ ห้องน้ำตรงส่วนนี้ของสถานปฏิบัติธรรม เวฬุวันนะครับ ไม่ค่อยได้ทำความสะอาด สังเกตได้ว่าด้านข้างๆก็จะมีตะไคร่น้ำมี ใบไม้นะครับ เต็มไปหมด เราก็ วันนี้เดี๋ยวทำความสะอาดกัน หลังจากเสร็จแล้วจะเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันนะครับ นี่ก็กำลังทำความสะอาดพื้น นะครับ ตรงที่มีจุด ตันท่อตันนะฮะ ก็เอาน้ำล้างแล้วก็ขัดกัน นี่ครับพามาดูบริเวณนี้ที่ด้านข้างห้องน้ำก็จะมีตะไคร่น้ำเยอะ ไปวันนั้นก็ว่างแล้วก็ ช่วยเขากวาดกันด้วยครับ กวาด ใบมุ้งใบไม้ที่อยู่หน้าห้องน้ำนะฮะก็ถือว่า ทำความสะอาดห้องน้ำก็เป็นการทำบุญอีกอย่างหนึ่ง นะครับ ว่ากันว่าได้บุญมากด้วยนะครับ ใครที่ว่างนะครับ ครั้งต่อไปถ้ามีโอกาสแจ้งเรามาได้นะครับ ใครที่อยากจะไป ทำ สาธารณกุศลนะครับ วัดต่างๆ เป็นจิตอาสากับพวกเรานะครับ ก็แจ้งเข้ามาได้ทาง อีเมลด้านหน้าช่องนะฮะ ก็ใบไม้จะเยอะหน่อยนะครับ ในสถานปฏิบัติธรรม กวาดได้ทุกวันนะครับ ใครอยากจะกวาด ยิ่งช่วงหน้าฝนเนี่ยใบไม้ก็หล่น ตรงทางเยอะแยะไปหมดนะครับ ก็กวาดกันไปวันนั้นเราซื้อไม้กวาดไปด้วยนะครับ ไม้กวาดซื้อไป ไม้กวาดทางมะพร้าวไป2เล่มนะฮะแล้วก็ทิ้งไว้ที่ ศูนย์ปฏิบัติธรรมเวฬุวันเลยไม่ได้เอากลับมาเพราะว่าเผื่อคนที่ไปปฏิบัติธรรมเขาจะได้ใช้นะครับ เอาไปกวาดถนนกวาด ใบไม้เพราะว่ามีเยอะ นะครับ สังเกตเวลาไปปฏิบัติธรรมก็จะมีคนมาแย่งกันกวาด ถนนกวาดอะไรประมาณนี้โดยเฉพาะห้องน้ำเนี่ยมีคนแย่งกันขัดตลอดเวลา ก็บางช่วงที่ไม่มีผู้ปฏิบัติธรรม ไปก็อาจจะถนนหนทางก็อาจจะ ใบไม้เยอะนิดนึงนะแต่นี่ถือว่าไม่เยอะนะครับเพราะว่า ยังไงก็มีคนกวาดอยู่เรื่อยๆแต่เราก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่ได้ไป กวาดก็รู้สึก ดีใจภาคภูมิใจเป็นอย่างมากที่ได้ เป็น จิตอาสาทำงานสาธารณ กุศลนะครับ ซึ่งเป็นบุญกับตัวเองนี่แหละครับไม่ได้หวังอะไรมากมาย นี่น้องก็ยังตักดินอยู่เรื่อยๆยังไม่หมดนะครับ แต่ว่า ต้องหมดวันนี้นะเพราะว่าเป็นมืออาชีพ นะครับก็ตักไปก็เรื่อยๆอุปกรณ์ไม่ได้เตรียมเลยไปมากวันนั้น อาจจะไปในช่วงท้ายๆนะอาจจะไปยืม ซึ่งก็ไปยืมกระจอบนะจอบของ ศูนย์ ปฏิบัติธรรมเวฬุวันมาก็เลยทำให้ง่ายหน่อย ถ้ามีครั้งต่อไปอาจจะต้องเตรียมอุปกรณ์เยอะหน่อย อันนี้เป็นถนนที่เรากวาดแล้วนะฮะกวาดแล้วก็จะโล่งสวยงามประมาณนี้ นะครับยาวออกไป นี่ก็หลังจากกวาดแล้วนะครับใบไม้ก็จะ ดูเกลี้ยงเกลาถนนก็สะอาด ใครผ่านไปผ่านมาก็ จะได้เห็นความสวยงามอันนี้หลังจากขัดห้องน้ำเสร็จนะฮะ ก็ยังมี แรงมีกำลังยังเหลืออยู่ก็พากันไปกวาด ใบมงใบไม้ใบสักนะตรงสนามหญ้า ด้านข้างก่อนถึงวิหารนะครับ เนี่ยใบสักก็หล่นเยอะนะครับ พอสมควรเลย ก็สมใจกับคนที่อยากจะไป ทำงานบริจาค แรงกายนะครับทำบุญกัน วิหารหลังนี้เป็นวิหารที่สร้างมาใหม่เมื่อไม่กี่ปี เป็นประวัติความเป็นมาของศูนย์นะครับ ว่าสร้างมาเพื่ออะไรยังไงนะครับซึ่งหลวงพ่อจรัญท่านก็บอกไว้แล้วว่า ศูนย์ปฏิบัติธรรมเวฬุวันแห่งนี้สร้างมาเพื่อ ตอบแทน และคืนของดีให้กับชาวขอนแก่น นะครับเพราะว่าหลวงพ่อท่านได้ของดีไปจากขอนแก่นก็เลยสร้างศูนย์นี้ขึ้นมา แล้วก็ไม่ทำเป็นวัดนะครับ ทำเป็นศูนย์ปฏิบัติธรรม ง่ายกว่าหลวงพ่อว่าอย่างนั้นเพราะว่าทุกคนจะได้เป็นเจ้าของกัน ได้ช่วยกันสร้างช่วยกันทำบุญนะครับช่วยกัน สร้างความดีให้กับตัวเองนะฮะ หลังจากดูแล้วก็เดิน ออกมา ก็เดี๋ยวไปต่อกันที่วิหารหลังใหญ่นะครับ อันนี้เป็นจุดธูปเทียนนะครับ สำหรับใครที่มาต้องการจะไหว้นะครับก็จุดธูปเทียนตรง วิหารเมื่อสักครู่นะครับไม่ เพราะว่าวิหารหลังใหญ่ไม่อนุญาตนะฮะให้ไปจุด ธูปเทียน นี่ครับ ก็จะมีที่จุดธูปเทียนบูชา ตรงนี้นะครับ มีเทียนมีไม้ขีดมีไฟแช็กมีธูปเรียบร้อยนะครับ ก็หลังจากนั้น จุดขอพรอธิษฐานสักหน่อยนะครับ การทำบุญก็คือ อย่าลืมอธิษฐานเราไม่ได้ขอจนเกินไปนะไม่ได้ขออะไรมากมายเกินไปแต่ขออธิษฐานว่า ขอให้เรา ได้รับผลบุญที่เราได้ทำลงไป ขอให้มีอายุวรรณะสุขะพละ ปราศจากโรคภัยอันตรายนะครับแล้วก็ขอให้ได้เกิดในพระพุทธศาสนา ทุกภพทุกชาติไปขอให้ได้ เข้าใกล้พระธรรมะให้มีดวงตาเห็นธรรมแล้วก็ เข้าถึงซึ่งพระนิพพานในอนาคตในการเบื้องหน้า เป็นคำอธิษฐาน จุดธูปปักธูปตรงนี้นะครับเราก็ กราบไป หลังจากนั้นก็เดี๋ยวจะพาไปดู วิหารนะครับเป็นวิหารหลังใหญ่ ก็ถ้าไม่มีคนใช้ก็อย่าลืมนะดับ เทียนดับธูปด้วยนะครับ เนี่ยแหละครับใครที่มาก็จุดธูปจุดเทียนตรงนี้ได้ นี่เป็นบริเวณลานจอดรถนะครับช่วงเย็น ของวันพระแรม8ค่ำพอดีนะครับที่ไป เป็นวันอาทิตย์ นี่เดี๋ยวพามา ชมวิหารกันนะครับใครที่ยังไม่เคยเห็นหรือว่าใครเห็นแล้วก็ไปชมใหม่พร้อมๆกันนะครับ วิหารหลังนี้สร้าง เอาไว้แล้วก็มี พระพุทธรูปซึ่งเป็นหยกนะครับ จาก พม่านะถ้าจำไม่ผิด ถ้าจำผิดก็ยังไงก็ต้องขออภัย นี่ครับด้านหลังช่วงเย็นๆเนี่ยใครจะมาถ่ายรูปหรือว่ามา กราบพระนะครับก็เป็นบรรยากาศ ที่เย็นสบายเห็นแล้วก็ มีความสุขใจไปอีกอย่างหนึ่ง บันไดทางขึ้นก็จะเป็นหินอ่อนนะครับถ้าฝนตกก็ต้องควร ค่อยๆเดินเพราะว่าจะลื่นได้ข้างในก็มี พระพุทธรูป สวยงามมากนะครับเข้าไปข้างในนี้ก็เย็นร่มรื่น นะครับก็ขอประชาสัมพันธ์นะครับใครที่ยังไม่เคย มาเที่ยวนะครับมา ปฏิบัติธรรมครับก็ติดต่อมาที่ศูนย์ปฏิบัติธรรม เวฬุวันนะครับบ้านค้อ อำเภอเมืองขอนแก่นนะครับ นี่เป็นคำ สอนของหลวงพ่อจรัญนะครับที่มีเอาไว้ ติดที่ผนัง มองจากโบสถ์ด้านบนมาก็สวยงามประมาณนี้เลย ก็ขอจบไว้จะเพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์ติดตาม กดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ